สวัสดีครับ ก็ อันนี้จะมาสอนวิธีใช้ตัว test กล้องเพื่อหามุม เอ่อ หามุมต่างๆ เพื่อที่จะติดกล้องให้ลูกค้านะครับ ครับแล้วก็สำหรับอุปกรณ์หลักๆนะครับ ก็จะมีเอ่อเครื่อง test กล้องนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นเอ่อกล้องโดม indoor นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ จะเป็นสาย ดี ซี ห้าโวลต์นะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีสาย หัว บี เอ็น ซี นะครับ เพื่อที่จะส่งภาพ มายังเครื่อง test ของเรานะครับ ครับอันดับแรกนะครับ เราก็จะเปิดเครื่อง test นะครับ สังเกตไฟสีแดงนะครับ อันนี้คือติดแล้ว แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นกล้องนะครับ เราก็จะมาเตรียมสาย เอ่อ บี เอ็น ซี นะครับ เพื่อที่จะต่อสายสัญญาณภาพก่อนที่จะต่อไฟเข้านะครับ สำหรับหัวที่จะต่อสาย บี เอ็น ซี นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ สังเกตล็อกดีๆนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ บิด ให้ตรงกับล็อกครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มาเข้ากับ
เราต่างกล่องก็ดีๆเนาะ
ตัวกล้องครับ จะมีล็อกเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ
เอ้า
อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะต่อสายไฟนะครับ
เอ๊ะ ก็มาไปเพื่อกันนะครับ
ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ ไปยังตัวกล้องนะครับ
แล้วก็ทำคือเรื่องอะไรซ้อมมาการสอบไหมเนี่ยไม่ได้แจงแจงเห็นบ่
จากเครื่อง test
ว่าจังไหน อือหือ
สังเกตหัวนะครับ
แบบนั้นเนาะ กูคือเสียบนั่นเนาะ ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินน้ำตาลขาวน้ำตาล
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เลือกมาที่ Auto เอช ดี นะครับ
ขาวส้ม
แล้วก็รอ
ส้ม
สัญญาณสักครู่ครับ
ขาวเขียว เออ น้ำเงิน
นี่ครับ เราก็จะได้ภาพ
ขาวส้มส้มขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงิน
หรือมุมต่างๆ ของกล้องที่หันไปนะครับ เราก็จะสามารถ
น้ำเงินขาวน้ำเงิน
บันทึกภาพเพื่อที่จะ
เขียวน้ำตาล
ให้ ลูกค้าดูได้นะครับ
และ
หาก จะบันทึกภาพก็กด snapshot นะครับ อยู่ที่ตรงนี้เป็นรูปกล้อง กดหนึ่งทีครับ แล้วก็รอสักครู่ จะมีเสียงแจ้งเตือน แล้วถ้าหากเราจะดูภาพนะครับ ให้กดไปที่ Photo เอ่อสักครู่นะครับ
สองนาที คลิปประมาณสองเดือนเลย คลิปสั้นประมาณสามสิบนาที
เอ่ออ๋อ มีเมมอยู่นี่หว่า
อ่า เยี่ยม ผมก็ตอบอย่างนั้น
สักครู่นะครับ ก็จะได้ภาพต่างๆ ที่เราต้องการหรืออยากดูนะครับ แล้วก็ภาพต่างๆสามารถลบได้นะครับ กด delete โอเค จะประมาณนี้ครับสำหรับ วิธีการใช้ตัวเทสกล้องนะครับ แล้วก็ยังมี
ดี
ออปชันอื่นๆ
อะไรกันเลย
สามารถให้ศึกษาอีกมากมายนะครับ เราสามารถอัปโหลดภาพ
แบบนี้เขาว่าเขานะ
ลงคอมพิวเตอร์หรือส่งเป็นไฟล์
แบบ เขาทะลุ
ออกไปข้างนอกได้ด้วยนะครับ
มันจะมีแบบนึงเออเรื่องอะไร
ครับสำหรับวิธีการ ใช้ตัวเทสกล้อง
ก่อน
คร่าวๆ
หัวทะลุมันสอดออกมา
เพื่อที่จะหาภาพให้ลูกค้าดูก็จะมีประมาณนี้ครับ
เป็นกี่เกเรเลย
ขอบคุณครับ